เดือนตุลาคมเงินคนแก่หรือว่าเงินคนชราเนี่ยได้เพิ่มไหมทุกคนเดือนหน้านะคะ เดือนตุลาคมก็จะขึ้นปีงบประมาณใหม่แล้วนะคะ เดือนกันยายนเนี่ยจะเป็นเดือนที่สิ้นสุดของปีงบประมาณแต่ละปีค่ะ คนที่รอคอยในเรื่องของการปรับเบี้ยยังชีพนะคะ ตามที่ได้แบบเหมือนมีกระแสข่าวมาเมื่อต้นปีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือยังไม่มีการปรับนะคะ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของเรายังได้เหมือนเดิมเท่าเดิมนะคะ 600ถึง100 บาท ตามขั้นบันไดเหมือนเดิมเลยค่ะ ตอนนี้ แต่ว่าวันนี้มีเงินพิเศษเข้านะคะ ใครที่ยังไม่รู้นะ กลับไปดูโพสต์ก่อนหน้านี้ได้นะคะ แปะไว้ให้แล้วค่ะทุกคน ใครเกิดก่อนพ.ศ. 2492 และมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้เงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน แต่ถ้าใครยังไม่มีนะคะ รู้ตัวว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ให้รีบไปทำเลยนะคะ เขาจะโอนรอบเก็บตกวันที่ 24 ตุลาคมเดือนหน้าค่ะ